แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันสงสารเหลือทน วันหนึ่งมัน
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox เกมนี้ชื่อว่าเกมอะไรนะ
เกมฮักกี้วักกี้สยอ
Huggy Wuggy สยองเหรอ
ใช่
เกมมันเป็นยังไงอ่ะ มีอะไรบ้างเนี่ย
บอกว่าน่ากลัวมาก เคยเล่นแล้ววันหนึ่งแม่งขนลุกเลยอ่ะ
โหน่ากลัวมากเลยเหรอ
นอนไม่หลับเลย
ใช่ นอนไม่หลับเลยเหรอ
เออ เอ้ยเร็วมาก เอ้ยมี คิมไข่ขี้เกียจนี่ ไข่ขี้เกียจ ใช่ไหมล่ะ
มานั่งตรงนี้ดิ
เขาไปไหนอ่ะ
มานั่งตรงนี้
เออ
เปิดไมค์ยัง
เปิดแล้ว
ไม่ให้ทำอะไรเนี่ย
อ่ะมันมีไหนอะกระโดดดิ
ดึง ดึง ดึง
โอเคอยู่นี่อยู่นี่
ไหนมายืนนี่ดิถ่ายรูปกันหน่อยสิ
แชะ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 
หันหน้ามา หันหน้าแบบ หันหน้ามาดิ หันหน้ามา อื้อเอาไปไหนอะแบบนี้
อ้าว
ยืนข้างแบบนี้ดิ
เมื่อกี้หนูก็ยืนแล้วมันจะไปตรงไหน
อ้าวเก
แชะ
ไหนเนื้อมามีหันหน้ามาหนึ่งสองสาม
หนึ่งสองสามแชะ
เจ๊ะ แชะ เกมสยอง
เกมสยองไปกันเลยวู้ฮู้
มันจะเข้าไปทางไหน
ข้างหลังนี้ค่ะ
ไหน
ตามฉันมาจ้ะ ข้างหลังมาค่ะ
นี่เหรอ ชึบ
เดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย
อุ้ย
นี่เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ
อะไร
ไม่
จะไปกี่คน
อันดับแรกให้หม่ามีทำอะไร
จะไปกี่คน
อ๋อ เราต้องหาห้องก่อนใช่ไหม
ใช่มันได้6 คนเลยดิ
เราเข้าไปกับเพื่อนเนี่ย
มันมีมานี่
ไหน ห้องไหน เข้าไปเลยเหรอ
เข้าดิ
เข้าไม่ได้ ทำไมเพื่อนเขาขวางหน้าเขาไม่ให้เราเข้าเหรอ ฮะ
ที่เราหนูกดอะ
เข้ายังไง
กดตรงนี้
ไม่เห็นเข้าเลย
หมวกอะ ปะ
ไม่เกี่ยว อันนี้มันสัตว์เลี้ยง
อ้าว
เขาไม่ให้เราเข้าเหรอ อ๋อ เวลเราน้อยอยู่บ้านเราต้องมานี่เปล่า ชึบ นี่เข้ามา เข้ามา
นะ มีคนเดียว
เฮ้ย มี3คนเองเหรอ
เออ
แล้วเพื่อนไปไหนอ่ะ
เอา
เข้ามาเร็วเพื่อน
เข้าเร็วเข้าเร็วเพื่อน
เข้ามา
เข้าไปได้แล้ว
เข้ามาแล้ว
เข้าแล้ว
โอ้ย
อุ้ย ดีนะที่มีเพื่อนคนเมื่อกี้เข้ามาแต่ตอนนี้
อันนี้เราทำอะไรอยู่เนี่ย
อุ้ยกลัวสยองอ่ะไม่อยากรู้อ่ะ
สวัสดีฉันชื่อ เขาบอกว่าอยากเล่นกับฉันไหม
เป็นตุ๊กตาผีสิง ที่น่ากลัวที่สุดในโลก มันอ่านว่า
เขา บอกให้ไปซ่อนในห้องเรียน
เร็ว อ้าวเพื่อนไปไหนอ่ะ
เพื่อนออกเหรอ
อย่าบอกนะ
เพื่อนออกเหรอ ใครอ่ะ
ขอไปก่อนนะบ๊ายบาย
ให้ไปซ่อนที่ไหน
ให้ไปซ่อนตามลูกศรอ่ะ
เฮ้ย ไม่มีที่ซ่อนเลยน้องเฟนอยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่หนูกระโดดอยู่
ไหนไหน
หนูกระโดดอยู่
ไหนห้องไหน
อยากกระโดดอยู่
ห้องไหน ห้องไหนไม่เห็น
ทำแม่
โอ้ย มาแล้ว ผีมาแล้ว
นี่หนูอยู่บ้านนี้มาเลย
เข้าตรงไหนอะ
อยู่ใต้โต๊ะอยู่ใต้โต๊ะ
เล่นไม่เป็นเลยนะเนี่ยใครอะ ว้าย อะไรอะ
นี่มามี
มีตายแล้ว คือ
มันนี่มันเป็นยานมีปะเนี่ย
ใช่มีตายแล้ว
บอกแล้วว่า
ไม่เขาไปหลบตรงไหนกันเดี๋ยวมีขอดูเกมก่อนว่า
คือมันมีต้องสร้างบ้านอ่ะ
อ๋อ เราต้องสร้างบ้านเหรอบ้านใครบ้านมันเหรอ โธ่เอาใหม่ ออกใหม่แล้วเข้าใหม่ก่อนนะ คือเรายังไม่เข้าใจเกม
โอ้ต้องอัดหน่อยเลยอ่ะ
ไม่ต้องอัดต่อเลยจ้ะ เราไม่เข้าใจเกมนะเมื่อกี้นี้ เข้ามายัง
เข้ามาแล้ว
มา เราต้องไปเวลไหน
เวลอันไม่เกที่เราไป
มันไปทั้งสีแดงก็ได้ สี
สีแดงเหรอ เจอสีแดงเหรอนี้ไปแล้วเข้าไปแล้ว
ไปสีแดงเหรอ
สีแดงเป็นเหมือนฮาโลวีน
แบบง่ายเหรอ
เข้าเลยกันอยู่
อ่ะเข้ามานี้เลยไปอันแรก
ไม่
ชึบ6คน
อุ้ยคนเยอะมาก
ก็6คนแล้วไงเข้ายัง
พอเขาเข้าไปปุ๊บ
เริ่มเลยวิ อันนี้จะเป็น
หัวฟักทอง
ผีฟักทอง วิมีหมูฟักทองลูก
เราบ้านใครบ้านมันไป
เร็วเข้าเราต้องรีบเข้าไปที่ห้อง
ไปเร็ว ในเวลาแล้วมีดังเสียงบอก
ห้องไหนอะห้องเราอะ
ตรงนี้ก็ได้ห้องไหนก็ได้นี่
ใช่เหรอ
ใช่
อย่าบอกนะมันมีจะตายอีกแล้วอะ มันมีจะต้อง ไม่แล้วมันจะทำยังไงอะลูก ไม่คือหมายถึงว่าเราจะสร้างห้องยังไง เอ้ยฉันเล่นไม่เป็น ไงอะ คือชวนแบบนี้เล่นแล้ว คือ ชวนแบบนี้เล่นแล้วเธอก็เล่นไม่เป็นนี่นะ มาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้วผีมาแล้ว ผีมาแล้ว
เจอได้แล้ว
ไม่ใช่คืองงมากเลยมันต้องเล่นยังไง
มาแล้วนี่ไง
หืม
กดขึ้นไป
ปิดแอร์ทำไมลูก ไม่เข้าใจไหนกุญแจไหน หม่ามี้ยังไม่เจอกุญแจเลยนะ
ไม่ใช่กุญแจ
ทำอะไรอ่ะ คืองงฉันงง ให้ทำอะไรงง แอน เอาอีกแล้ว เฮ้ย คือหม่ามี้งงมากเลยอะน้องเฟรนก็ไม่บอกว่ามันเล่นยังไง ถ้าหม่ามี้ก็สร้างแล้ว เวล6แล้วเนี่ย
สร้างใหญ่เอง สร้าง ต้องสร้างบ้านค่ะ สร้างเต็ม
เอาตรงปะ มีงงมากเลย ว่ามันเล่นยังไง
สร้างเต็มร้อยเลย
อ๋ออ๋อหม่ามีเข้าใจละมันให้อัพเวล เนี่ยมันมีอัพประตูแบบแข็งแรงมากเลยแต่เราต้องแบบ เก็บไอ้นั่นน่ะ เก็บ อมยิ้มข้างบนน่ะให้ได้ เห็นไหมที่เป็นลูกอมอ่ะ ถ้าเรามีเงินให้เรามีอะไรเยอะๆแล้วเราก็สร้าง
ตรงที่นั่งใช่ปะ
ทุกอย่างเลยปืนด้วย แล้วมันจะให้กดอัปเกรดตรงนี้
เจ้าบ้านดิสิ ไปดูบ้านดิ
เออมันมีเนี่ยมันมีปืนอีกแล้ว ทำไมซื้อปืนเยอะจังเลย ใช่เหรอ เฮ้ยผีมาบ้านแล้วอ่ะ เข้าได้ไหม เฮ้ยมัน แอบตรงไหน เอา มันทุบบ้านแบบนี้แล้วเนี่ย เฮ้ยมันมีอัปเดตบ้านละถ้าพอมันจะมาทุบมันมีก็อัปเดตเลย มันก็เข้ามาไม่ได้ละ เห็นปะ
เข้าได้แล้วแหละ
ดูดิมันเข้าบ้านแบบนี้ไม่ได้แล้ว ระวังอะไร
อัปเดตก่อน
มันอยู่ไหนแล้วผีมันไปบ้านใครก็ไม่รู้
มันเลยมันเดินอยู่มันน่ะ
โหน้องเฟซอยู่บ้านฝั่งนู้นนี่หมามีอยู่บ้านฝั่งนี้ หนูเดินออกไปข้างนอกมาเหรอ ออกมาทำไมอ่ะ มันทุบประตูบ้านเราได้ด้วยนะเฮ้ยมันกำลังมา
มาบ้านหนูก็หนูอัปเดต
เอาอัปเดตไม่ได้แล้วว่า
มีได้ไปอัปเดต
เอาไม่ได้อะเงินไม่พอ โอ้มีปืนยิงมันด้วย
แล้วลง
ไม่รู้
ตายไปสองคนแล้วนี้
อ๋อหมามีเอาปืนไว้ยิงมันอยู่นี่ มันสามารถวางรัศมีปืนยิงมันได้ อ๋อ เราสร้างปืนได้หมดเลยลูก ว่าเราจะเอาให้มันอยู่มุมไหน เวลามันเดินมาใกล้บ้านเรานะ มันก็จะโดนยิง
มีแล้วลบได้ไหม
อืม ไม่รู้สิ
มาบ้านหนูแล้ว มาบ้านหนูแล้ว
แต่ว่ามันมีอัปเดตปืนด้วยนะ
อัปเดตอัปเดต
เอ้ยมันมาบ้านมามี
เดตก่อนอัปเดตก่อน จะไม่เปิด จะมีได้ไปอัปเดต
เฮ้ย ใช่เหรอมันมีคนเดียวเหรอ
ตาย
หนูต้องคอยอัปเดตประตูบ้าน หนูเข้ามาบ้านแบบนี้ <laughs> เป็นวิญญาณมา เอ้ยอย่ากดปิดแอร์ลูก no
เห็นหนูไหม
เห็น เป็นวิญญาณเลย
คิดว่าหนูอยู่ไหน มา
ก็อยู่ตรงเนี้ยข้างๆ
ไม่ใช่ หายเจอก่อน โอ้โดนแม่นกัด
เหลือกี่คนอ่ะ เรายังมีบ้านเพื่อนอยู่
มาบ้านเพื่อนแล้ว เฮ้ยไม่ดูดิบ้านมันมีระเบิดยัง
เออต้องมีเนี่ยเราต้อง มีระเบิด ไว้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวรอจบตอนนี้ก่อนแล้วเราค่อยมา
จะ
อุ้ย มันมีตาย ยิงโดนตัวเอง ใช่เปล่า ไม่ได้มองเลย
ก็ยิงโดนตัวเอง
ใช่เหรอ ไปดูปืนบ้านเพื่อนดิ
ไม่ได้แบบฮาโลวีน ได้ไหม
ได้
นะ
ได้ไป มา
เข้าไปแล้ว
เลขอีกตอนหนึ่งนะไหนสีฟ้าเหรอ ประตูสีฟ้า อือ
มันไม่น่าเป็นรูปล็อกอะแสดงว่าเข้าได้แล้วถ้าเป็นรูปแบบว่า
ทำไมไม่เห็นมีคนเลยหนูอยู่ไหนเนี่ย
ไม่อยู่นี้ไง เดี๋ยวเราก็โดน
แล้วเข้าตรงนี้ดีง่ายๆก่อน เข้าไป
เพื่อนเข้าไป
ช่างเพื่อนเถอะ เข้าไปยัง
เอาไปแล้วนะ
เฮ้ย มีสองคนเหรอ
เออ
สามคน
อ้าว สามคนเองอะ
ใช่ มีสามคน
มันไม่ได้เรียกหกคนทำไมเขาบอก
มาบอกว่าให้ไปซ่อนตัวในโรงเรียนแล้วก็แอบไปก่อนนะ
แอบที่ไหนอะ
แอบเนี่ยแอบเนี่ย อัปเดตประตูก่อน อัปเดตประตูก่อน
ดูแม่จะอัปเดตตรงไหน
อืม อัปเดตประตูสิ
ฮะ
ไม่งั้นน่ะ
ดูอัปเดตอยู่นะ
ถ้า
ดูอัปเดตไม่เข้าไป
แล้วก็วางไอ้นี่ด้วย วาง
ระเบิด
ถูกต้อง
ขวางไว้ตรงนี้เลยแม่ขวางไว้ตรงประตูเลย
เฮ้ย มันจะเปิดเข้ามาได้ไหมอ่ะ
ดูขวางไว้ตรงประตูเลย มันเป็นรูปในสองมีระเบิดอะ
เฮ้ย ผีมา
เก็บลูกอมเยอะๆดีกว่า ไม่ใช่ อะไรนะ มันมีมาม่าไม่ใช่เหรอ
อืม
มาม่า
ใช่
อัปเดตนะ อัปเดตเลย วันนี้เจ้าก็มาใหญ่
แบบว่า เฮ้ยมันตีบ้านใครพังแล้วอ่ะ
เพื่อนเพื่อนขึ้นสวรรค์ก่อน
มันก็ตีบ้านแบบนี้เลยอ่ะ
มีศพเพื่อนนะศพเพื่อน
อัปเดตโต๊ะด้วยนะ ถ้าเราอัปเดตโต๊ะอะ ถ้าเราอัปเดตโต๊ะมันจะให้คะแนนเร็ว
ไหนโต๊ะ
โต๊ะที่อยู่เป็นโต๊ะข้างหลังอะ เนี่ยโต๊ะข้างหลังอะ เอ้ย
ให้สู้มันมีสู้ตายไว้ตายสู้ตายสู้สู้ ให้ผีตายไป
เอ้ยผีจะทุบบ้านแล้ว
ตายแล้ว ให้ผีตายไปให้ผีตายไปเลยให้ผีตายไปตายตายไป ผีตายไปเลยให้ผีตายไปเลยให้ผีตายไปเลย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  ให้ผีตายไปเลยให้ผีตายไปเลย เห็นอยู่ไหม
อืม
และสำหรับคลิปนี้ก็ขอลา
อ้าย
ไปก่อนนะคะบ๊ายบาย นี่อัดอยู่ปะเนี่ย
อัดอยู่ดิหมายังไม่ตายเลย
อัดทำไม
มันจบยัง
จะอัดเกมอื่นแล้ว
อ้าวจบแล้วเหรอ
จะอัดเกมอื่นแล้วเหลือมีคนเดียวแล้ว
อ้าวเหลือมามีคนเดียวงี้ก็มามีก็ชนะแล้วดิ
ชนะตรงไหนมันต้องสู้ตลอดเลย
อ๋อ ไม่มีที่สิ้นสุด
ตายอ่ะตายยากจะตาย
โอเค งั้นสำหรับคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีบ๊ายบาย